อ้าวหัวทิ่มเข้าให้ละครับโอ้โห มาอย่างเท่ดันมาเซช่วงสุดท้ายแม่ขี่ไปตรงๆก็จบแล้วล่ะครับอ้าวเริ่มต้นใหม่นะครับ ต่อกันที่เรื่องราวบนโต๊ะอาหารกันบ้างครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าอาหารที่แสนจะอร่อยของเราจะหายตัวได้เฮ้ย หายวับไปกับตาเลยล่ะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย กันเหตุการณ์ที่ว่าคืออะไรไปดูกันครับ จะเล่นซ่อนแอบก็ไม่บอกตกใจหมดเลยล่ะครับดีนะเนี่ยที่แอบอยู่ข้างทางเพราะถ้าเล่นแบบนี้กลางถนนเนี่ยมีหวังเจ้าหน้าที่เก็บขยะเหยียบคันเร่งมิดแน่นอนหยอกเล่นนะครับ
แม่ สนุกสนานกันไปสไตล์ตลอดข่าว
ตกใจเหมือนกันนะโผล่พรวดขึ้นมาจากถังขยะ
เออ ค่ะ
ค่ะ